พี่น้ำหนึ่ง
คะ
มาถ่ายรูปกันดีกว่าใกล้เลิกงานแล้ว
อ่ะได้โอเค
อุ้ยทำไมหน้าพี่ใสจังอ่ะ
อยากรู้ปะล่ะว่าทำไมถึงใส่ได้ขนาดนี้
ไงอ่ะ
ไม่ได้ใช้ไสยศาสตร์นะ
อะไร
บูมคอลลาเจน
มันมันคืออะไร
นี่มานี่เดี๋ยวพี่จะแนะนำให้ฟัง
Hydrolyzed คอลลาเจนไตรเปปไทด์ สารสกัดจากเปลือกองุ่น เรสเวราทอล เซรามายจากข้าวญี่ปุ่น สารสกัดจากส้มสีเลือดอิตาลี สารสกัดจากเมลอนสายพันธุ์ฝรั่งเศส สารสกัดจากทับทิมสเปน สารสกัดจากส้มซัตสึมะ ญี่ปุ่น Peach Powder สารสกัดจากผลกุหลาบป่า เราคัดสรรสารสกัดเกรดพรีเมียมที่มีงานวิจัยทางคลินิก และได้รับรางวัลการันตีจากทั่วทุกมุมโลกมากถึง สามสิบหก ชนิด มารวบรวมไว้ในบูม เพื่อส่งต่อคุณประโยชน์สำคัญในการบำรุงผิวผมเล็บของคุณ ให้แข็งแรงสวยงาม